เปิดภาพก่อนเดบิวต์ของ 4 สาว BLACKPINK จนตอนนี้พวกเธอเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปอันดับ 1 ของเกาหลีใต้ต้องหนีไม่พ้น BLACKPINK อย่างแน่นอน 4 สาวจีซู เจนนี่ โรเซ่ ลิซ่า ที่คาแรคเตอร์ไม่ซ้ำกัน โดดเด่นแบบไม่ทับลายใคร จนโด่งดังไปไกลทั่วโลกตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว คัมแบ็กเมื่อไหร่ก็สร้างตำนานได้ทุกครั้ง ทั้งยังมีกำหนดการแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยในปีนี้ด้วย วันนี้เราเลยจะพามาทำความรู้จักสี่สาวมากขึ้นว่าก่อนเดบิวต์และในตอนนี้พวกเธอเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นที่พี่ใหญ่ของวงอย่างคิมจีซู สาวเกาหลีหน้าสวยขี้เล่น เธอผ่านการออดิชั่นโดยการร้องเพลงและด้วยน้ำเสียงที่มีเอกลักษณ์ทำให้ได้เข้าค่าย YG ในฐานะศิลปินฝึกหัดเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2011 เธอได้ร่วมแสดงใน MV และโฆษณาต่างๆ ก่อนเปิดตัวในฐานะสมาชิกวง BLACKPINK ในปี 2016 ชีวิตในวงการบันเทิงของเธอได้รับบทบาทเป็นพิธีกรรายการ ทั้งยังแสดงซีรีส์มากมาย และมีโซโล่ที่ฮอตฮิตอย่างมาก จนปัจจุบันยอดวิวทะลุ 600 ล้านวิวแล้ว ต่อกันที่คิมเจนนี่ สาวหน้าหมวยชาวเกาหลีใต้ เธอออดิชั่นเข้าเป็นศิลปินฝึกหัดที่ค่าย YG เมื่อปี 2010 และเปิดตัวในฐานะนักร้องและแรปเปอร์ของวง BLACKPINK โดยคาแรคเตอร์ที่น่ารักก็ได้ สวยเผ็ดก็ดี ทำให้เธอมีฉายาจากแฟนคลับไทยว่ายายเกี๊ยว ด้วยความสามารถเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เฉิดฉายในทางของตัวเองได้เป็นอย่างดี เธอมีโซโล่และผลงานอื่นๆ ที่เป็นที่จดจำจนถึงทุกวันนี้ อีกคนที่สร้างตำนานเพลงฮิตคือโรเซ่หรือพัคแชยอง สาวชาวเกาหลีใต้ที่เกิดที่นิวซีแลนด์ เธอได้เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย YG เป็นระยะเวลา 4 ปี และเปิดตัวเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง BLACKPINK ในตำแหน่งของ Main Vocal ต้องบอกเลยว่าเสียงของเธอนั้นทรงพลังอย่างมาก และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นกัน ทันทีที่มีโซโล่ก็ได้กระแสตอบรับอย่างดี และได้สร้างตำนานเพลง APT APT ที่ทำร่วมกันกับบรูโนมาจนกลายเป็นไวรัลทั่วโลกอย่างรวดเร็ว คนสุดท้ายที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยอย่างมาก คือลิซ่าลาลิสา สาวไทยแท้ศิลปินต่างชาติคนแรกของค่าย YG หลังจากเป็นศิลปินฝึกหัดมา 5 ปี เธอได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง BLACKPINK ที่สร้างความฮือฮาไม่น้อย เส้นทางในวงการบันเทิงของเธอเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นศิลปินระดับโลกที่ใครๆก็รู้จัก และทุกครั้งที่ออกโซโล่ก็กลายเป็นไวรัลระดับโลกเช่นกัน ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนหรือทำอะไรเธอก็เป็นที่สนใจอยู่เสมอ